Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาต่อจากเมื่อวานเนาะที่ผมเอาหนังสือที่ชื่อว่า The Path มารีวิวให้ฟังนะครับ ทวนนิดนึงหนังสือนี้เขียนโดยคุณ เดี๋ยวขอเปิดชื่อนิดนึงนะ Konosuke Matsushita ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Panasonic ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเคยได้ยินชื่อนี้แน่ๆนะครับ ก็ได้ข้อคิดมา 25 ข้อ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยรีวิวไปถึงข้อ 10 เท่านั้นนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นตอนจบของการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ข้อ 11 ระวังการตกหลุมพรางของการได้รับผลประโยชน์ในระยะสั้น ซึ่งอาจไม่ดีในระยะยาว ผมว่าข้อคิดของคุณ คานาโซเกะ <laughs> โคโนสุเกะจำชื่อไม่ได้ทุกทีต้องพลิกไปดูโคโนสุเกะเนี่ยจะเป็นข้อคิดที่ใช้ได้ทั้งสองมุมนะมุมของธุรกิจกับมุมของชีวิต คือบางเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนออกมาชัดๆว่าเป็นธุรกิจหรือชีวิต แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วมันใช้ได้ทั้งสองแบบอ่ะผมขอเรื่องธุรกิจก่อนเนาะจริงๆในผลประโยชน์ในระยะสั้น เช่นกำไรในระยะสั้นเนี่ย อาจจะดูว่าเนี่ย ทำอันเนี้ย เราได้ยอดขายแน่ๆเลย เช่นนะโปรโมท เราก็พูดอะไรที่มันเกินเลย พูดอะไรที่มันแบบ ดึงความสนใจอะแต่มันไม่ได้เป็นจริงอย่างนั้นน่ะ อันนี้คือหลุมพรางของการได้รับผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่ระยะยาวเป็นไง ลูกค้าเกลียดคุณเลย เฮ้ยไอ้นี่มันโม้ว่ะ เฮ้ยมันบอกว่าทำอันนี้ได้ทำอันนั้นได้แล้วของจริงทำไม่ได้เนี่ยไม่ดีระยะยาว อันนี้ธุรกิจ ซึ่งคุณ Konosuke ก็บอกว่าอย่าทำนะอย่าทำแบบนี้ไม่ดีนะครับพอเขาตั้งองค์กรมาเขาไม่ได้แค่กำไรปีเดียวแล้วปิด ธุรกิจเลยใช่ไหม ในชีวิตผมว่าหลายอย่างเนี่ยตรงมากเลย ผลประโยชน์ระยะสั้นทำอะไรครับ ดื่ม น้ำอัดลม นั่งดูทีวี enjoy ไม่ต้องออกกำลังกายหรอกเหนื่อยจะไปออกทำไมเนาะ อันเนี้ยเรา happy ระยะสั้น แต่ไม่ดีระยะยาวอ่ะผมไม่ได้บอกห้ามดูทีวีเลยนะครับห้ามดื่มน้ำอัดลมเลยแม้แต่แก้วเดียวอะไรเงี้ย ทำได้บ้างนะ แต่ว่าไม่ใช่ทำตลอด คือทำตลอดเนี่ย ตอนแรกๆคุณก็จะไม่รู้สึกอะ แต่ระยะยาวผมรับประกันเนาะ โรคถามหาแน่ๆ ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายคุณนอนไม่พอคุณกินอาหารที่มันเป็น junk food อะมาแน่ครับมาแน่ไม่ต้องลุ้นเลยฮะ ระวังนะครับ 12 ครับ ความล้มเหลวอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ ที่นำเราไปสู่ความสำเร็จ เดี๋ยวจะแปลผลทั้ง 2 มุมนะ มุมธุรกิจเนาะ มี product ออกมาแล้วเจ๊งเนี่ยไม่มีใครชอบนะ แต่บางที product ที่เริ่มต้นเนี่ยนะมันพาเราไปสู่ product ที่มันสุดยอด คือถ้าไม่เริ่มต้นแบบนั้นเราก็ไม่รู้นะเราจะไปเจอ product ใหม่อีกแบบหนึ่งหรือเปล่า ทุกคนทราบอาจจะเคยอ่านเคสของ Twitter ซึ่งตอนนี้เรียกว่า X แล้วเนาะหลังจากอีลอน มัสก์ไปซื้อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็น X Twitter ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ทำโซเชียลมีเดียที่มีคนใช้เป็นหลักหลายพันล้านคนเนี่ยไม่ได้ทำแบบนี้เลยนะครับ เขาทำเข้าใจว่าทำเป็นพอดแคสต์เป็นแอปพอดแคสต์นะครับ แต่มันไม่ดัง เขาก็เลยมานั่งระดมสมองใหม่ จนกระทั่งได้เจอไอ้ Twitter ที่เป็น short form คือตอนนั้น Facebook มาแล้ว Facebook นี่เขียนอะไรยาวๆ Twitter บอกเฮ้ยเขียนไม่เกินกี่ตัวอักษรจะไม่ได้ตอนแรก100กว่าตัวอักษรเนี่ย ดังขึ้นมาเลยครับ นี่คือความล้มเหลวที่เขาทำพอดแคสต์ถ้าเขาไม่เริ่มทำพอดแคสต์แอปนะเขาก็ไม่รู้หรอก หรือในชีวิตเราเนี่ยบางทีเราล้มเหลวในบางเรื่องนะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆผมเอาชีวิตผมแล้วกันเนาะผมเคยไปสมัครเข้าเป็น consult ระดับโลกอ่ะเป็น top top ของโลกอ่ะ สัมภาษณ์รอบ 3 นะตกครับ ซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะได้อ่ะโอ้โหแบบตอนนั้น fail เฮ้ยทำไมไม่รับเราวะคือแบบเยะเซ็งอ่ะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นทำให้ผมมาเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ ซึ่งสำหรับผมนะส่วนตัวขีดเส้นใต้ มันคืออาชีพในฝันเลยตอนนี้ คือถ้าผมเป็น consult ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ชีวิตจะเป็นไงนะ แต่ว่ารู้แค่ว่าคงไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์อะตอนนี้ผม happy เลย นั้นความล้มเหลว ที่ตอนนั้นรู้สึกว่าแย่เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ ที่ทำไปสู่ความสำเร็จได้ 13 ครับ สิ่งที่น่ากลัวความล้มเหลวคือการที่เราไม่พยายามทำเต็มที่ ถ้าในมุมธุรกิจคือไม่ยอมทำเต็มที่แล้วเจ๊งน่าเสียดายเฮ้ยถ้าตอนนั้นเราทำอันนั้น ถ้าตอนนี้เราทำอันนี้มันน่าเสียดาย ชีวิตเหมือนกันเนาะถ้าเราแบบทำอะไรแบบไม่เต็มที่อ่ะน่าเสียดาย แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยเสียดายสิ่งที่คุณทำเต็มที่แล้วมันไม่ work คุณมักจะเสียดายว่าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่น่าจะทำแบบนั้นนะส่วนใหญ่คนจะเป็นแบบนั้น มีคนไปสัมภาษณ์คนอายุเยอะๆไม่เคยมีใครบอกหรือว่าถ้ามีก็คงน้อยอ่ะที่บอกว่าผมเสียดายจังเลยที่ตอนนั้นทุ่มเทพลังในการทำงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะมีแค่ว่าแบบผมเสียดายจังเลยตอนนั้นน่าจะทำอันนั้นน่าจะทำอันนี้น่าจะทำอันนู้นเหมือนกัน ไม่ค่อยมีคนบ่นเสียดายว่าผมทุ่มเทคนคนนี้แล้วสุดท้ายแล้วเขาไม่ชอบผม ส่วนใหญ่จะเสียดายว่ารู้งี้ตอนนั้น บอกรักเขาดีกว่าอะไรเงี้ยนั้นสิ่งที่น่ากลัวความล้มเหลวนะคือการที่เราไม่ได้ทำหรือไม่พยายามทำเต็มที่ 14 ความโลภคือต้นเหตุความล้มเหลว ธุรกิจครับ ถ้าเราโลภเกิดอะไรขึ้น โอ้โห พยายามทำยอดขายนู่นนี่นั่น อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังครับ ผลิตของเอาวัตถุดิบห่วยๆเพื่อทำกำไรสูงๆแล้วสุดท้ายก็ล้มเหลว ถ้าเป็นการลงทุนนะ ซื้อหุ้นไม่ดูตาม้าตาเรือเลยคนบอกว่ามันขึ้นแน่นอนโลภ ล้มเหลว ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ชีวิตเราเหมือนกันนะครับ ถ้าเราโลภทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โดยที่ไม่ระมัดระวังอ่ะมัวแต่คิดแต่เอาแต่ได้อ่ะ ส่วนใหญ่จะล้มเหลว หรือบางคนไม่จริง ผมซื้อหุ้นมั่วผมกำไร ระยะสั้นอาจจะได้ครับ ระยะยาวผมเชื่อว่าล้มเหลว 15 ครับ เราควรทำงานด้วยความระมัดระวังอย่างรวดเร็ว ดู 2 คำนี้นะ 2 คำนี้เป็น 2 คำที่ดูขัดแย้งกันนะระมัดระวังต้องช้า เร็วต้องไม่ระมัดระวัง แต่ว่าคุณ Konosuke บอกไม่ เวลาคุณทำงานเนี่ย คุณต้องระมัดระวัง และรวดเร็วด้วย คือคุณต้องมีทักษะ ระมัดระวังก็ต้องดูให้ดีไม่ใช่ทำงานมั่วซั่ว แต่ไม่ใช่เอาแต่ดูดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกส่งไม่ทัน อย่างนี้ก็ไม่ได้ ต้องมาระมัดระวังและรวดเร็ว พูดข้อ 15 นึกถึง กีฬาแฮะ ไม่รู้ทำไมเนาะ คือผมว่านักกีฬาระดับโลกเนี่ยจะมีทั้ง2อย่าง คือเขาระมัดระวังนะเขารับเอานักเทนนิสก็ได้นะ ฝ่ายตรงข้ามยิงมาเนี่ยนะ เขาต้องเดาเลยนะ คือเขาต้องไม่ใช่เดาอ่ะ คือเขาต้องมองเลยว่าไม้แบบนี้เขาจะยิง forehand backhand อะไรเงี้ยเขามีความระมัดระวังมากนะครับ ไม่ใช่แบบเล่นสบายๆ ไม่ใช่นะครับ ระมัดระวัง แต่เขาเร็วมากนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เห็นภาพไหมครับทำงานก็ต้องเป็นแบบนั้น 16 นะครับ คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเราทำได้สำเร็จหรือล้มเหลว แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าความสำเร็จหรือล้มเหลว คือเรารู้ว่าเราทำสิ่งนั้นเต็มที่แล้วหรือยัง คุณ Konosuke มักจะพูดคำนี้บ่อยมาก คือทำเต็มที่แล้วหรือยัง ผมว่าหัวใจของความสุขอันหนึ่งของการทำงานคือการได้ทำอะไรเต็มที่ ผมทำงานทุกงานเท่าที่ผม จำได้แล้วกันนะ ผมพยายามทำคำว่าเต็มที่ไม่ได้แปลว่าอดนอนไม่ได้นอนนะ เต็มที่ในข้อจำกัดที่เรามีอยู่ แล้วผมทุกครั้งที่ผมทำอะไรแบบนั้นเนี่ย ต่อให้มันทำแล้วมันไม่สำเร็จอย่างที่เราคิด มันไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่เพราะว่าย้อนเวลากลับไป <laughs> ฉันก็ทำได้แค่นี้แหละณเวลานั้นตอนนั้นฉันเต็มที่แล้ว กีฬาเนี่ยเวลาผมไปเล่นกีฬากับใครเนี่ย ถ้าผมเล่นเต็มที่นะแล้วแพ้นะ ถามว่าชนะมันรู้สึกดีกว่าแพ้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าแพ้นะไม่รู้สึกเสียใจอะไรมากเลยครับ เพราะว่า point มันคือก็เราเต็มที่แล้วโอ้โหเขาเก่งจังเลยอ่ะดีจังเลยอ่ะที่ได้เล่นกับคนเก่งอย่างเงี้ยนะครับ คือผมว่าความรู้สึกในการทำอะไรเต็มที่นี่เป็นความรู้สึกที่ดีนะ 17 ครับ รายได้ควรแปรผันตรงกับความสุขที่เรามอบให้ลูกค้า ผมว่าเป็นคำสั้นๆง่ายๆที่ ทำให้เราคิดเนาะคุณอยากได้รายได้เยอะๆเนี่ยบางคนโฟกัสรายได้รายได้รายได้ คือคุณเปลี่ยนโฟกัส ความสุขความสุขความสุขที่คุณจะให้ลูกค้า คุณลองคิดเลยคุณจะทำยังไงให้ลูกค้ามีความสุขที่สุด รายได้มาเอง จริง เพราะลูกค้าเนี่ยเขาอยากจ่ายในสิ่งที่มันคุ้มค่าสำหรับเขา นั่นหมายความว่ายิ่งเขามีความสุขมากเขาก็ยิ่งอยากจ่ายมากถูกปะ เอาคุณลองคิดถึงตัวคุณก็ได้ครับ ที่เราเป็นลูกค้ากันเนี่ย คุณจะซื้อของในสิ่งที่สร้างความสุขให้คุณทั้งสิ้น ทั้งสิ้น เพราะนั้นบริษัทไหนที่สามารถสร้างความสุขให้คุณได้มาก คุณก็ซื้อของเขามากไง แค่นั้นเองนะครับ บริการก็เหมือนกัน เราไปใช้บริการที่ไหนแล้วรู้สึก happy เราก็จะใช้บริการนั้นถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้มันก็แปรผันกับความสุขของลูกค้านั่นแหละ 18 ครับ ถ้าเราทำลายคู่แข่ง เราก็จะไม่มีใครที่เราจะเรียนรู้ได้ และเราจะไม่ก้าวหน้า ฟังดูโลกสวย แต่ผมเชื่อว่าคุณ Konosuke ก็เชื่อแบบนั้น เหตุผลเพราะว่าเขาบอกว่าการแข่งขันเป็นสิ่งที่ดีนะ Monopoly เนี่ย monopoly แปลว่าการผูกขาดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้สินค้าหรือบริการมันแย่ลงในมุมของเศรษฐกิจด้วยนะ คุณลองนึกภาพนะ ถ้าเป็นร้านอาหารมันมีอยู่ร้านเดียวอะ่ะ ไม่มีใครเป็นคู่แข่งเลยอะ่ะ เขาทำอาหารไม่อร่อยยังไงคุณก็ต้องกินอ่ะ ถูกป่ะ เพราะไม่งั้นคุณไม่มีอะไรกิน ไม่ดีนะ ไม่ดีต่อลูกค้า ไม่ดีต่อ industry นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงมีกฎหมายออกมาเลยครับว่าถ้ามีการผูกขาดเนี่ยเขาถือว่าผิดกฎหมาย ในอเมริกาเนี่ยเขาชัดเจนมากเนาะกลับมานะครับ Panasonic ก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ คุณแข่งกันได้ แข่งแบบ healthy competition แข่งกันแบบไม่ใช่แข่งกันแบบแทงข้างหลัง ใช้วิธีสกปรกไม่เอานะ เพราะนั้นไม่ต้องทำลาย เพราะเราจะได้เรียนรู้ว่าคู่แข่งเป็นยังไง เอากีฬาเหมือนกันนะ ผมชอบนึกถึงกีฬา กีฬาเนี่ย เอานาดาลเฟเดอเรอร์แล้วกันนะ ซึ่ง 2 คนนี้เป็นนักเทนนิสระดับโลกเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาเก่งขึ้นเพราะว่าเขามีอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ ถ้าเฟเดอเรอร์เก่งอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะไม่เก่งเท่านี้หรอก เพราะว่าเขาชนะทุกคนไง ไม่ได้เรียนรู้จากใครเลย ใครเล่นกับเขาก็แพ้หมด แต่เขาเป็นนักเทนนิสที่เป็นตำนานที่เก่งขนาดนี้เพราะเขาเจอคู่แข่งอย่างราฟาเอลนาดาลซึ่งเก่งมาก เขาได้เรียนรู้จากนาดาลแน่นอน ผมมั่นใจ นาดาลก็เช่นเดียวกัน ถ้าเขาเก่งอยู่คนเดียวไม่มีเฟเดอเรอร์อยู่ เขาก็ชิวๆเลยไม่ต้องฝึกยังได้เลย ไม่ต้องซ้อมยังชนะเลย แต่เขาเจอเฟเดอเรอร์ไม่ได้ คือเขาแพ้อยู่แล้วก็ทำไงให้ชนะ เพราะนั้นเนี่ยคู่แข่งคือคนที่จะทำให้เราเรียนรู้ได้นะทำให้เราก้าวหน้านะ วันนี้ถ้าใครทำธุรกิจอยู่มีคู่แข่งเนี่ยเรียนรู้จากเขาครับ 19 ครับ เราควรประสบความสำเร็จแค่ประมาณ 2 ใน 3 ครั้ง เพราะความล้มเหลวจะช่วยทำให้เราเติบโต อย่างเมื่อคล้ายๆเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่าง คุณคู่แข่งคุณชนะรวด 100%เนี่ย ผมว่าคุณเปลี่ยนคู่แข่งเหอะ เพราะว่าคู่แข่งเนี้ยมันไม่ทำให้คุณเติบโตแล้ว คือความชนะชัยชนะเป็นความมันมอบความสุขให้เนี่ยผมไม่เถียงนะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีอันนี้ผมไม่เถียงนะครับ แต่ว่าแพ้บ้างก็ดีนะ เพราะมันจะทำให้เรา humble นะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักรู้ว่าเราไม่ได้เก่งที่สุดในทุกเรื่องนะ แล้วบางทีเราได้เรียนรู้นะครับ เวลาผมเล่นกีฬาเหมือนกันนะครับ ก็มีแพ้ครับ แพ้แล้วผมก็ได้เรียนรู้ทุกครั้งที่ผมแพ้ว่า เฮ้ยลูกนี้เขาทำยังไงวะทำไมลูกเสิร์ฟเขาแรงจังอะไรเงี้ย อันเนี้ยทำให้เราเติบโตนะครับ ข้อ 20 เป็นเคล็ดลับความสุขที่คลาสสิกครับ รู้จักมีความสุขกับสิ่งที่เรามี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองเฉพาะสิ่งที่ไม่มีเราจะมีทุกข์ตลอดชีวิตเพราะเราจะไม่มีตลอดชีวิตเราไม่สามารถมีทุกอย่างในโลกนี้ได้ แล้วพอเรามีเราจะไม่มีความสุขเราจะไปหาสิ่งที่ไม่มีต่อไป เพราะฉะนั้นมองถึงสิ่งที่เรามีครับวันนี้นะฟังพอดแคสต์อยู่ตอนนี้คุณกำลังขับรถอยู่คุณกำลังมีรถนะ คุณดีกว่าคนอื่นเยอะแยะนะครับที่ไม่มีรถ วันนี้คุณไม่มีรถคุณนั่งรถเมล์อยู่คุณนั่ง BTS อยู่ฟังอยู่ happy นะครับนี่คือสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มี BTS ไม่มีรถเมล์คุณเดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามมองสิ่งที่เรามีแล้วก็มีความสุขกับสิ่งนั้นครับ 21 สิ่งที่อันตรายมากคือความรู้สึกไม่กลัวอะไรเลย คือความกลัวมากเกินไปก็ไม่ดีเราคุยเรื่องนี้เยอะแต่ไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยก็ไม่ดีเพราะมันจะทำให้คุณเจ๊ง ใครที่มามีผมจำได้นะครับเป็นโค้ชหนึ่งของนักลงทุนชั้นนำระดับโลกแต่ผมขออภัยผมจำชื่อไม่ได้ฟิลิปฟิชเชอร์หรือใครสักคนหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆเขาบอกว่า ถ้า คุณรู้สึกว่าคุณ สามารถเอาชนะตลาดได้ตลอดเวลา คือคุณเก่งกว่าตลาดอ่ะตลาดคือตลาดหุ้นน่ะเฮ้ยพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอกฉันรู้วิธีการเอาชนะตลาดหุ้น จุดนั้นน่ะคุณควรจะออกจากตลาดหุ้นเพราะว่านั่นคือความรู้สึกไม่กลัวอะไรเลยความรู้สึกฉันเก่งที่สุดอีโก้มาแบบนี้อันตรายมาก เพราะคุณจะ all in คุณจะใช้เงินแบบเต็มที่เพราะคุณมั่นใจสูงสุด22ครับเราควรเป็นคุณครูที่มีความกระตือรือร้นครับ ทำไมต้องเป็นคุณครูเวลาคุณสอนคนอื่นนะ คุณจะเก่งขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องที่คุณสอนมากขึ้น ผมมาโชคดีนะผมมีอาชีพเป็นคนสอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ผมสอนผมได้ตกผลึกทุกครั้งนะครับทุกครั้งทุกครั้งที่ผมพูดผมได้ตกผลึก ผมโชคดีผมมีสื่ออย่างพอดแคสต์เนี่ยหนังสือเล่มนี้ถ้าไม่ได้เอามาสรุปและไม่เอามาเล่ามาคุยในพอดแคสต์ผมอาจจะรู้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่ผมรู้อยู่ตอนนี้ เป็นคุณครูเป็นสิ่งที่ดีนะครับอยากรู้เรื่องอะไรสอนแต่ว่าสอนด้วยความกระตือรือร้นกระตือรือร้นทำยังไง หนึ่งนะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวแทรกให้นะครับ คือเวลาผมสอนเนี่ย energy มันมาจากไหนมาจากความรู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังพูดไปอ่ะมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนฟังพอดแคสต์อันนี้ผมพูดอยู่คนเดียวนะครับผมไม่เห็นหน้าคนฟังเลยสักคนนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกคำพูดที่พูดไปต้องมีใครสักคนนี่แหละ ในบางข้อบางเรื่องเนี่ยในตอนนี้ต้องมีอินกับบางเรื่องแล้วเอาไปช่วยแก้ปัญหาชีวิตเขาได้ แค่นี้ก็กระตือรือร้นละ สอนในห้องผมรู้ว่านักศึกษาบางคนก็นั่งหลับมีทำไมอ่ะเขาก็มีสิทธิ์หลับเขาง่วงไงเรายังง่วงเลยตอนเราเรียนน่ะ แต่เชื่อเถอะครับว่าคำพูดของเราเนี่ยมันจะไปช่วยทำให้ใครบางคนในห้อง เปลี่ยนชีวิตเขาได้นะครับหรือตอนนั้นยังไม่เปลี่ยนเลยทั้งห้องหลับหมดเลยต่อไปเขาอาจจะกลับมาดูชีตของเรากลับมาดูคลิปของเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อแบบนั้นความกระตือรือร้นแบบนี้จะมีแล้วจะทำให้เราพัฒนาตัวเองด้วย23ครับถ้าเรายอมรับความจริงเราจะเติบโตและมีความรู้สึกสงบ ธุรกิจถ้ามันจะเจ๊งคุณยอมรับว่าเจ๊งคุณจะเติบโตเรียนรู้นะครับ แล้วคุณจะสงบเพราะนี่คือธรรมชาติ ความจริงบางทีมันเป็นความจริงที่คุณไม่อยากที่จะยอมรับอ่ะ ซื้อหุ้นแล้วคุณรู้สึกว่ามันผิด คุณก็ไม่อยากยอมรับคุณก็ถือไว้เรื่อยๆเช่นเดี๋ยวก็กลับมานี่หลอกตัวเอง คุณไม่เติบโตนะครับแล้วคุณก็กระวนกระวายใจด้วย เพราะฉะนั้นลองดูนะครับไม่ทุกๆเรื่องนะครับยอมรับความจริง24ครับให้ตระหนักรู้ว่าชีวิตจะจบลงได้ทุกเมื่ออันนี้เป็นแนวปรัชญาเลยครับ แล้วจริงๆมันเป็นความคำพูดที่จริงนะครับไม่มีใครบอกได้เลยนะครับว่าชีวิตจะจบลงเมื่อไหร่ จริงๆนะครับ แต่ก็อย่าไปพูดจนกระทั่งไปคิดซะจนกระทั่งแบบเขาเรียกหมกมุ่นเนาะกลายเป็นแพนิคเลยกลัวตายตลอดเวลานั้นก็เกินไปนะครับถ้าใครไปถึงจุดนั้นก็อาจจะต้องแนะนำให้ไปหาคุณหมออะไรเงี้ยเพื่อดูนะแต่ว่าการที่เราตระหนักรู้ว่าชีวิตจำกัดเนาะเหมือนหนังสือ 4,000 weeks อะ เรามีชีวิตประมาณ 4,000 สัปดาห์คือ 80 ปีโดยประมาณนะครับก็ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า แล้วข้อสุดท้ายนะครับ25นะครับเราควรยอมรับความผิดพลาดและมีความรับผิดชอบต่อเรื่องนั้นทำอะไรผิดไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดนะครับคุณไม่ใช่คนแรกของโลกนะครับที่ทำอะไรผิดพลาด แต่ให้คุณยอมรับแล้วก็รับผิดชอบเรื่องที่คุณทำผิดอย่าโยนความผิดไปกับคนอื่นทำงานอะไรก็ตามแล้วคุณผิดแล้วคุณเที่ยวโยนชี้นิ้วว่าคนอื่นโยนความผิดคนอื่นเนี่ย หนึ่งคือไม่มีใครรักคุณแน่ๆเขาไม่ชอบคนแบบนี้แน่ๆ2คือตัวคุณก็จะไม่พัฒนาเพราะคุณไม่เคยยอมรับ แล้วก็รับผิดชอบความผิดพลาดนั้นเลยนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ดีเล่มนึงเนาะเดาว่าไม่น่าจะมีใครแปลแล้วก็น่าจะหาอ่านไม่ง่ายนักเพราะว่าที่ผมเล่าเมื่อวานนะผมไปเจอในตอนไปดูงานที่ Panasonic นะครับแล้วก็เขามีหนังสือขายก็เลยซื้ออ่านนะครับ The Path นะครับคุณ Konosuke Matsushita แต่ถ้าเกิดอยากอ่านผมคิดว่าใน Amazon น่าจะมีขายเป็น e-book หรืออะไรไม่แน่ใจลองไป search ดูนะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.